คุณคิดว่าคุณเล็กใช่ไหม คุณจะไม่ได้เรียนใช่ไหม คุณจะร้องเรียนได้ใช่ไหม คุณไม่ได้เสียชาติเกิดใช่ไหม คุณเป็นคนดีใช่ไหม คุณทำแต่งานเพื่อสังคมใช่ไหม คุณไถ่ชีวิตโคกระบือใช่ไหม คุณไม่ได้กินหมาใช่ไหม คุณไม่ได้ร้องเรียนพ่อใหญ่พังใช่ไหม
ไม่ค่ะ
แล้วคุณ
พาหนีออกมาจากพวกมันได้ยังไง
ไม่ได้ร้องเรียน
โหพี่นาย
พญานาคใช่ไหม
นี่พานะ ไม่มีใคร
ยูทูบเบอร์
ได้อยู่แล้ว
ไปอยู่ไหน
พี่นายอย่าเพิ่งคิดมากเลยนะ